สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หมองสู่บอน พอๆกับซองน้องแคทคือเก่าพี่น้อง หลังจากที่เบิ่ลงคลิปมาโดน โดนอะไรรอพี่น้องเอ้ย มรสุมชีวิตหลาย อาติเศร้าผัดพอ พอก็มาเป็น บ่แมนพี่น้อง อันน้องอาติเศร้าผัดลุงผัดมาเสียชีวิตกะทันหันอ้ายเบาไข่เนาะ แล้วก็ เบาไข่ก็มาเป็นอีก ก็เลยบ่ได้ลงฮอตคลิปพี่น้อง ตอนนี้ก็ออกมาหน้าสิฮุบมาอยู่หน้าเลยพี่น้อง บอกใครออกมาแปลงขอกฐาน เห็นยังก่อนนั่นน่ะ นอนเถอะเดียวได้เบิดมือวันนี้นะ
เอ๊ะฉันมาใกล้ไป
เป็นไงจนยอม
ว่ามันบ่มาใกล้แล้วมันบ่มีเขา
ถุญา
สบายดีพี่น้องอ่ะอ่ะอ่ะตุญาปลาลุงอ่ะตุญา
ถุญา ถุญาอีป้าอีปีได้นี่เนาะ ฮะอีปีนุ่ง
ลงมายินไก่พอหัวยันเนี่ย มันมาไปบายโต
บางครั้งก็บอกขึ้นตอกซอยอีพ่อบัดมันบายบาย
ไปใช้แล้วอยากไปบาย
มาซื้อสายยางมาเศร้าเม็ดน้อยเกือบบ่ฮอดห้องน้ำ สายสีอันนั้นนะ
ต้องอีใจแดงอ่ะ
แบบของเขาประว่านะ
โอ้ยของกูมันโถกมันอ่อนมันอันฮักไปเลย
เออหาเอาสายแบบของเขาประว่าเด้
เนี่ยไม่ได้ไร
10 เมตร15 บาท ตะปูสั่นบ่เฮ้ย แม่น้องเท่นว่าคันสิฮุบมาแหละให้ซื้อถ่านซะก่อน ถ่านต้นนี้3,000 ปีแล้วบ่มีสิทธิ์กินย่านบ่ได้หนึ่งเขาย่านเขาบ่สุก
โอ้ยเดี๋ยวมันก็บอกอยู่แล้วทานตัวนี้ ในสาวเจนหาไปถอดสิ
เฮ้ย ทุญ่านะไหม
ดอกมันโตไปได้ปีนี่ หงามันจนว่า
มืดเออคืออยู่เฮ้ย คนแห่งกะมืดแห่งกะมืด
อีเจ้ากี้แล้วนี่นะในลูกสามโตนี่ ลูกเจ็ดโตพอนี่นะ
ก็ยังว่าเมื่อคืนนี่ลมบ่ได้แห้งมันได้จังลง
ออกมาแล้วตายสี่
เพราะคือจังว่าเมื่อคืนนี่มันบ่ได้มีลม
ขึ้นก่อนเนี่ย
น้ำนองเหรอนะ ฮะ อันเนี้ย
นั่นนี่ไอ้ลูก
เอาตัวใด
ตัวนี้ดิ นี่แม่พาเรียน
ปู ตะปูตะปูเอาธงได้เฮ้ยธงใหญ่หรือธงน้อย นี่ เนี่ยเลย ห้องกีกีชิเมฟ
เออ สัตว์เออ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย
โอ้ยสิมาดมขี้เป็ดขี้ไก่ที่ป่านนี้บ่
สบายดีป้าลุงสบาย
จะแม่นถึกได้สู
ทิมลงรถเฮ้ย
ถึกเด้
แล้วจังเก็บเอา
มันจะมาอยู่กันยังไงวะ
บรรยากาศยามแรงๆพี่น้องแป้งขอกถ่านอยู่เถียงนา ก็ยังบ่ฮู้มื้อสิฮุบออกมาเนาะแต่ว่าฮุบมาแล้วแต่บันปังนะพี่น้อง ฮุบมาแต่อาตี้บ่อยู่ดีมีแห้งพุ่นแหละเนาะ ดอกพางกระแดงจึงขึง คือสิดกหมากมันปีนี้ ต้นกล้วยก็ลงเบิดเลย มันขึ้นโคนบ่พังบ่ได้ลึก ต้นมะฮุ่งก็หักเบิด อันนั้นก็เอาดอกพางอยู่พอ ขี้ดื้อ สะเอื่อยลงเลี้ยงแบะได้นี่ ลมเอาไปอันนี้ก็ได้ เอาสังกะสีบ่ เอาสังกะสีก่อนพี่น้องยืนสังกะสีก่อน ฮะ มันบ่ค่อยกินข้าวดอกบักเสือนะ โอ้โห เสียงก็มืดมืด แก่ของออกมาก็สิบ่ได้แก่มาหลายดอกแก่ออกมาแต่เสื้อผ้าแล้วก็เครื่องบักหำเนาะ บ่ได้ออกมาหลายดอกพี่น้อง อันฮุบมาแต่เสื้อผ้าหน้าแพรแหละแต่ว่าเป็ดไก่ งัวแม่นะบ่ทันได้เอามาพี่น้องงัวแม่ ยังปลาน้ำยา ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจน้องแคทในเด้อพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปมา กะโดนอลีเนาะพี่น้องยอมรับว่าโดนอลี ที่แรกนะก็ลูกบ่สบาย อาติบ่สบาย แล้วก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นเท้าไก่ทอง ต่อมาก็อ้ายบ่อไข่ก็มาตายกะทันหัน ต่อมาบ่อไข่ก็มาเป็นเมื่อย พี่น้องเอ้ย มัน มรสุมเข้ามาโอ้โหบ่ได้ ถ่ายฮอดคลิปบ่ได้อิหยังเนาะบ่ได้สนใจหยังเลย เอากันไปหันไปหนีตลอดตลอน บัดนี้ก็เฮาก็ฮุบ ปันเฮาฮุบมาอยู่ไร่อยู่นาพุ่นแหละสิได้ถ่ายปกติก็ได้พี่น้องเอ้ย ก็อย่าเผาถิ่มเผาปลาอย่าเผาลืมกันเด้อเนาะพี่น้องเนาะ น้องโซลาว่าเฮ็ดเอาในเด้อสนาทงใต้เนาะ <laughs> ทงเดียวนี่ก็มันสิได้เฮ็ดอยู่บ่เนาะพี่น้อง อัน เท่าไก่ทองก็นอน ย่างบ่ทันได้ฮอดอันไฮ่นาซ้ำทางนี้ตื่นเลย มันสิได้ดำหน้ามือละหาหมัดอยู่วะ เด่นดอกพางก็ไม่ใหญ่ เที่ยงเทิงกัน ย่างน้องเท่นอยู่ น้องเท่นขี่รถปะทะกับอัน ต้นอันสีดา ต้นฝรั่ง พอปั่นน้ำใบบัวบกให้กิน ถามว่ากินเบิดจอกนี่บ่ กินเบิดจอกหันแล้วอ่ะ เอาตัวได้เฮ้ยบัดนี้ สังกะสีกับลมพัดหมุนเบิด งองดากสูงแท้ ทัน สังกะสีในเฮือนครัวน่ะก็ขาด บ่ได้อยากนอนบ่เดี๋ยวนี้ บ่ บ่หำ บ่ได้อยากนอนบ่ นอนเธอเดียวได้มื้อนี้นะ โพด
เดี๋ยว
ชีวิตถิ่มบ่
ปนลงปองก็เป็น
อีปีออกนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
น่ะน่ะ
เอะ ท่านเอะแล้วว่าบ่ได้กินได แม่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 
นะแกแกแก ปนลงปอง
บ่ห้ามอย่าจกเด้อ มือสิบ่ถึงดิน ผูกไก่ตอดกิน
หนึ่งสาม หนึ่งสามหนึ่ง
อยู่ว่ามันสิมั่งๆลงมาเข้าห้องน้ำนะ
อยากนอน
อยากนอนก็อย่างแล้วเฮ้ย